รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นทางเลือก เลือกในการจะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ ฟังย้อนหลังก็ได้ แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ติดตามเราเชิญได้เลยนะครับ และช่วงนี้ครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน ขอแสดงความยินดีกับทางปตท.สผ.ด้วยนะครับ ปตท.สผ.รับรางวัลองค์กรโปร่งใสจากสำนักงานปปช.โดยคุณพงศธรทวีสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.เข้ารับรางวัลองค์กรโปร่งใส จากพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ซึ่งปตท.สผ.ได้รับรางวัลนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว โดยในปีนี้ปตท.สผ.เป็นหนึ่งในหกองค์กรชั้นนำของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งปปช.มอบให้กับหน่วยงานหรือองค์กรที่มีการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ต่อต้านการทุจริต ปฏิบัติภารกิจอย่างมีความรับผิดชอบตามหลักนิติธรรม รวมทั้งให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน และปฏิบัติตามแนวทางจริยธรรมที่เป็นสากล โดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นที่สำนักงานปปช.จังหวัดนนทบุรี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับปตท.สผ.ที่ได้รับรางวัลองค์กรโปร่งใสจากสำนักงานปปช.ในครั้งนี้ครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากมาตรการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า LTV จะมีผลกระทบต่อการซื้อที่อยู่อาศัยอย่างไรนะครับผมเรียนเชิญนักวิเคราะห์อาวุโสจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คุณนพมาศ ฮวบเจริญ ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณนพมาศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณนพมาศ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับทาง อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยมองแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์บ้านเราในช่วงสามไตรมาสที่เหลือของปีนี้ปีหกสองนะครับ
ค่ะ
ตกลงแนวโน้มจะเป็นยังไงจะทรงๆจะอู้ฟู่หรือมีโอกาสที่จะซบเซาลงมามองยังไงครับเนี่ย
สามไตรมาสที่เหลือเนี่ยมองตลาดชะลอตัวอยู่พอสมควร
ทำไมถึงมองว่าแนวโน้มน่าจะหดตัวทั้งๆที่ปีที่แล้วก็ดีใช่ไหมแล้วปีนี้ปีหกสองในสามไตรมาสที่เหลือทำไมมองว่าน่าจะหดตัวน่าจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้ล่ะครับ
ใช่ factor สำคัญเนี่ยคงเป็นเรื่องของกฎระเบียบเกี่ยวกับการให้สินเชื่อที่แบงก์ชาติเนี่ยได้พูดคุยมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วละแล้วก็จะเริ่มใช้จริงเนี่ยก็คือเมษา
ก็คือเดือนนี้แหละเดือนเมษาเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่พูดถึงตัวการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยผ่านการกำหนดระดับ
ที่อยู่อาศัย
Loan to Value หรือว่า LTV ที่เข้มงวดมากขึ้นตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะจริงๆแล้วก็คือตัวนี้ซึ่งว่าง่ายๆเหมือนว่าคนซื้อบ้านอาจจะต้องวางเงินดาวน์มากขึ้น
อืม
ซึ่งมาตรการตัวนี้ก็คือกำหนดให้แบงก์เนี่ยจะต้องไปกำหนดว่าในมูลค่าบ้านที่เป็นสินทรัพย์ที่มาค้ำประกันเนี่ย
ครับ
ตัวแบงก์พาณิชย์เองเนี่ยจะสามารถให้วงเงินสินเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าบ้านตัวนั้นซึ่งตัวเนี้ยแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาเริ่มคุมเข้มมากขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ตัวนี้นะคะ factor ตัวนี้แต่เผอิญ
อืม
factor ตัวนี้มันมาพร้อมกับแนวโน้มของดอกเบี้ยที่ค่อยๆทยอยเพิ่มสูงขึ้นด้วยอืม
อ่ะ เรื่องดอกเบี้ยปรากฏว่าหลังจากก่อนหน้านี้เฟดทำท่าว่าจะกลับลำเพราะเดิมเนี่ยนะครับเฟดบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสักครั้งสองครั้งใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงประมาณสักกลางๆเดือนมีนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำท่าบอกจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแล้วล่ะอันนั้นคือเฟดของทางสหรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช
แต่ก็เราก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าก็ส่งผลมาถึงทิศทางดอกเบี้ยบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันก็เลยต้องถามว่าในเรื่องดอกเบี้ยถ้าเฟดส่งสัญญาณกลับลำจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเขาเนี่ยแล้วมันจะทำให้ทิศทางแนวโน้มดอกเบี้ยในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นด้วยไหมหรือว่ายังไงยังไงแนวโน้มดอกเบี้ยบ้านเราก็มีโอกาสจะขยับขึ้นครับเนี่ย
่ จริงๆแล้วแนวโน้มดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยเมื่อปลายปีมันขยับไปแล้วนะคะขยับไปแล้วหนึ่งครั้ง
อ่าใช่ครับ
ทีนี้จากการที่เฟดเนี่ย
กลับลำ
มีมุมมองกลับลำนิดนึงเนี่ยจริงๆแล้วมุมมองของเราเนี่ยเรายังคง confirm ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มที่ยังคงขยับขึ้นนะคะแต่จะเป็นครึ่งหลังของปีอยู่
ดอกเบี้ยบ้านเราน่าจะขยับขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ใช่ไหมฮะ
ครึ่งหลังของปีนี้นะคะ
อืม
ในมุมมองของเราเรามองว่าโอกาสอาจมีน้อยลงมาบ้างนะคะแต่ก็ยังยืนในการขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งอยู่นะคะแต่ทีนี้ดอกเบี้ยที่ว่านี้มันคือดอกเบี้ยนโยบายซึ่งกำหนดโดยแบงก์ชาติ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นกับสำหรับผู้ซื้อบ้านเนี่ยมุมมองที่เรามองเนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่เกี่ยวกับตัวดอกเบี้ยเพื่อที่อยู่อาศัย
ครับ
ซึ่งจากความเสี่ยงจริงๆต้องบอกอย่างนี้ความเสี่ยงของตลาดบ้านและอีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่
อืม
ดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์โดยเฉลี่ยนะคะมีแนวโน้มที่อาจจะขยับขึ้นหรือไม่ต่ำเหมือนในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีมีอยู่บ้างนะ
ครับ อืม คือยังเชื่อว่าดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่น่าจะต่ำเหมือนปีที่แล้วใช่ไหม
คงไม่ได้ต่ำเหมือนปีที่แล้ว อย่างดีที่สุดก็คือเต็มที่ก็คือใกล้เคียงกับเมื่อปีที่แล้ว
อ่าใกล้เคียงกันหรือมีโอกาสจะขยับเพิ่มสูงขึ้นต้องบอกว่าเป็นปัจจัยลบตัวที่สอง
ขยับขึ้น
เพราะถามว่าเอ๊ะทำไม
ใช่
อี ไอ ซี มองว่า สาม ไตรมาสที่เหลือเนี่ยอสังหาบ้านเราน่าจะหดตัว หนึ่ง ก็คือมาตรการ LTV ที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่า สอง ก็คือยังเชื่อว่าแนวโน้มดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านเนี่ยน่าจะทรงหรือขยับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ใช่ทีนี้
ทีนี้เห็นว่ายังมีปัจจัยลบที่สามอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ปัจจัยตัวนี้เราขอใช้เป็นความเสี่ยงดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าถามว่าทรายของกำลังซื้อต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยกำลังซื้อจากต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่เข้ามาซื้อในคอนโดเพราะต่างประเทศนี่จะเข้าซื้อในส่วนของคอนโดได้อย่างเดียว
พูดพูดชัดๆไปเลยว่าชาวจีนใช่ไหม
ชาวจีนจริงๆแล้วมีผู้ซื้อหลายชาติแต่ชาติที่เร่งตัวขึ้นมามากเนี่ยก็คือชาวจีน
หลายชาติ ทาง อี ไอ ซี มองว่าอุปสงค์จากการซื้ออสังหาของชาวจีนที่เข้ามาซื้ออสังหาในบ้านเราเนี่ยอาจจะชะลอตัวเหรอครับ
อาจจะชะลอตัวนะคะ ก็คือจากมุมมองแนวโน้มของเศรษฐกิจจีนเองที่มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวจากการทั้งการปฏิรูปภายในจีนเอง
อืม
ความเสี่ยงระหว่างความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ
เรื่อง Trade War
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของภาคการเงินของจีนเองรวมถึงตัวค่าเงินนะคะเนื่องจากค่าเงินจีนกับค่าเงินเราเมื่อเทียบกันแล้วตอนนี้เทรนด์ยังเป็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยยังเป็นภาพของการแข็งค่าด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่ากำลังซื้อของชาวจีนตัวนี้ที่จะขยายตัวสูงเหมือนในอดีตเนี่ยอาจจะแผ่วตัวลงมาบ้าง
นี่คือ สาม ปัจจัยฉุดสำคัญนะครับ อ่าหนึ่ง
ค่ะ
มาตรการ LTV ที่เข้มข้นมากขึ้น สอง แนวโน้มดอกเบี้ยที่จะไม่ต่ำเหมือนปีที่แล้ว และก็มีโอกาสที่สินเชื่อที่อยู่อาศัยจะขยับเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ และก็สามก็คืออุปสงค์จากชาวจีนที่อาจจะชะลอตัวลงมาสำหรับการเข้ามาซื้ออสังหาในบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นฝั่งปัจจัยฉุดนะนะครับ แล้วไม่มีปัจจัยหนุนบ้างเหรอ
จริงๆแล้วปัจจัยหนุนเนี่ยเรามีต้องพูดอย่างนี้นะคะจะ
มีไหม มีไหมฮะ
เดี๋ยวมันจะดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะปิดกิจการกันไปหมดหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วปัจจัยหนุนสำคัญเนี่ยก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจโมเมนตัมของเศรษฐกิจที่ยังคง
อ่า
continue ยังคงมีอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะเรายังคงคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยโตอยู่ประมาณ
อืม
สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็
ครับ
มีแนวโน้มที่จะอยู่ในระดับนี้ไปอีกสามปีข้างหน้าด้วยนะคะอันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่ง
อ่า
ปัจจัยที่สองก็คือการขยายตัวของเขตเมืองนะคะอันเกิดจากแรงสนับสนุนของการพัฒนาเส้นทางรถไฟฟ้าโดยรอบของกรุงเทพแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงของกรุงเทพนะคะ
อืม มันจะทำให้เกิด urbanization ใช่ไหมครับ การขยายตัวของเมืองใช่ไหม
ต้องยอมรับเลยว่าใช่นะคะ
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวผลักดันทำให้ตัวตลาดที่อยู่อาศัยพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ย
ครับ
กระจายตัวออกไปนอกเหนือจากแค่อยู่ในดาวน์ทาวน์หรืออยู่ในเขตกรุงเทพชั้นในอย่างเดียว
เอาละครับ มีทั้งปัจจัยฉุดแล้วก็มีทั้งปัจจัยหนุนนะ อ่าแต่โดยรวมๆแล้วมองว่าปัจจัยฉุดน่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะ
ใช่ ใช่ ช่วงนี้ตอนนี้ปัจจัยฉุดน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเลยจะทำให้เรามองมูลค่ายอดโอนกรรมสิทธิ์
ครับ อืม
ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้มีแนวโน้มที่อาจจะติดลบไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห อาจจะปรับลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับยอดโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั่วประเทศในปีนี้ใช่ไหม
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง ใช่ ทั่วประเทศใช่ค่ะ
อื้อหือ
ขณะที่ยอด Pre-sale อาจจะติดลบราวๆ
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะนะ เยอะนะ
ตัวเลขเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว magnitude ของ growth เนี่ยที่ติดลบมาขนาดนี้ส่วนหนึ่งมันเป็นปัจจัยฐานของเมื่อปีที่แล้วที่ hit record high กันด้วยไง
ฐานมันสูงใช่ไหมครับ
ฐานมันสูงด้วยนะคะ แต่ถ้าเรามาดูที่มูลค่าหรือที่เลเวลของมันทั้งเลเวลยอดโอนแล้วก็ยอด
อืม ครับ
Pre-sale จริงๆแล้วถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับตอนที่ตลาดอสังหาเนี่ยมันแย่ๆในช่วงปี ห้าเก้าหกศูนย์ ซบๆในช่วงปี ห้าเก้าหกศูนย์ เลเวลเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ดีกว่าตอนยุคนั้นอยู่พอสมควรนะคะ
แต่ถ้าไปเทียบกับปีที่แล้วที่ฐานสูงมันก็เลยดูติดลบเยอะใช่ไหม
ดูติดใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ ก็เลยคาดว่าจะหดตัวประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของยอด
สิบสี่
Pre-sale นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑล ทีนี้ถ้าถามว่าที่อยู่อาศัยประเภทไหน
ใช่ค่ะ
น่าจะมีโอกาสหดตัวมากที่สุดในปีนี้เนี่ย ตกลงเป็นส่วนไหนครับเนี่ย
ถ้าเป็นยอด Pre-sale นะถ้าเป็นยอด
อ่า
Pre-sale มันคือยอดที่เกิดจากการที่เราจะเริ่มไปจองบ้าน ซึ่งกลุ่มเนี้ยแทบทั้งหมดก็คือคนที่จะไปจองบ้านตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องถูกบังคับใช้ภายใต้ LTV ใหม่
ครับ
คนที่เรามองว่ามีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยเป็นกลุ่มของคอนโดมิเนียม
จากเรื่อง LTV ทั้งตรงและอ้อมเลยใช่ไหม
ใช่ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าบางส่วนบอกว่าก็ไม่เป็นไรคอนโดเนี่ยบางส่วนก็มีทั้งกำลังซื้อที่ซื้อเพื่อใช้อยู่จริง กับบางส่วนที่ซื้อเพื่อการลงทุน
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งผลกระทบของ LTV เนี่ยมันกระทบไม่ใช่แค่กระทบเรื่องของเพื่อการอยู่จริงอย่างเดียว ก็คือเพื่อของการลงทุนรวมถึง sentiment ด้านการลงทุนเนี่ยเรามองว่ามีผลกระทบด้วยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคอนโดเนี่ยมีสัดส่วนของการซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับแนวราบ
อืม นะครับ ถ้ามองว่าคอนโดนี่แหละจะกระทบมากที่สุดจากมาตรการ LTV ของแบงก์ชาตินะครับ คือเนื่องจากคอนโดเนี่ยพูดตรงๆก็มีการเข้ามาซื้อในลักษณะเก็งกำไรค่อนข้างเยอะด้วยใช่ไหม
จริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขของแบงก์ชาติเนี่ยนะคะถ้าดูที่สัญญาการกู้บ้านหลังที่สามขึ้นไปเราขอใช้หลังที่สามขึ้นไป
ครับ อืม
เพราะว่าบางส่วนนี้คนที่ซื้ออยู่จริงเนี่ยซื้อสองหลังเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่กลุ่มที่ซื้อสามหลังขึ้นไปเนี่ยเรา
ครับ
expect ว่าเป็นกลุ่มที่ซื้อเพื่อการปล่อยเช่าหรือเพื่อการเก็งกำไร ซึ่งจะพบว่าในกลุ่มเนี้ยในสัญญาที่สามเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอนโดและที่เหลือเนี่ยเป็นแนวราบ
ครับ อ่า
นั่นก็คือโชว์ว่าสัดส่วนของกลุ่มคนที่ซื้อสัญญาที่สามขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มของคอนโดมิเนียมเป็นหลัก
อ่า อันนี้ชัดเลยสะท้อนว่านี่แหละ
ใช่ค่ะ
น่าจะได้รับผลกระทบจากมาตรการ LTV เยอะที่สุดก็คือแนวสูงหรือคอนโดมิเนียมนะครับ
คอนโดมิเนียม
ทีนี้ถ้าขยับมาดูหน่อย สำหรับมาตรการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่คุมเข้มมากขึ้นเรื่อง LTV เนี่ย มันจะกระทบหลักๆไปที่แนวสูง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแนวราบจะไม่กระทบใช่ไหมคุณนพมาศ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่ามาตรการนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในกลุ่มของแนวราบและแนวสูง
อืม
เดี๋ยวต้องขอเท้าความนิดนึงว่าจริงๆแล้วมาตรการ
ครับ
LTV เนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ดั้งเดิม ซึ่งเป็นมาตรการที่มากำหนดให้ธนาคารให้วงเงินสินเชื่อต่อมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ผู้กู้ไปกู้กับธนาคาร
อ่า อืม
นะคะ ในอดีตเนี่ยตัวแบงก์ชาติเนี่ยได้กำหนด threshold ไว้นะคะว่าตัว LTV threshold เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าแยกกันตามประเภทราคาและประเภทที่อยู่อาศัยจริง
ครับ อืม
นะคะ โดยถ้าเป็นที่อยู่แนวราบเนี่ยก็จะอยู่ที่ threshold ที่ เก้าสิบห้า
ครับ
นะคะ แนวสูงอยู่ที่ เก้าสิบ แต่ถ้าบ้านราคาสูงหน่อยเกินกว่า
อืม
สิบ ล้านจะอยู่ที่ แปดสิบ
ครับ
แต่ถามว่าแบงก์เนี่ยสามารถที่จะปล่อยสูงเกินกว่า threshold ได้ เพราะจริงๆแล้วเพดานการให้วงเงินสินเชื่อเนี่ยมันอยู่ที่ว่าต้องไม่เกินร้อย เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ซื้อเองเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยไม่มีเงินดาวน์เลยสักบาทก็สามารถเข้าไปซื้อบ้านแล้วกู้ซื้อบ้านได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
เพราะว่าธนาคารเนี่ยสามารถทำได้นะคะโดยมีเพดานอยู่ที่ร้อย
ครับ
แล้วเมื่อบวกกับสินเชื่อที่เรียกว่าสินเชื่อ top up
อืม
ซึ่งก็คือสินเชื่อแบบที่เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะแบบแหม
ใช่ๆ
ซื้อบ้านมาทั้งทีนึงก็อาจจะอยากจะติดแอร์ติดม่านนะ
อา อา
ซึ่งตัวเนี้ยเพื่อรวมกับสินเชื่อ top up ก็ทำให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยสามารถปล่อยสินเชื่อได้เกินกว่า LTV ที่หนึ่งร้อยได้
ใช่ ๆ แต่ว่า อ่าสินเชื่อส่วนหลังอาจจะคิดดอกเบี้ยสูงกว่าหน่อย
อืม ใช่ แต่อยู่บนหลักทรัพย์หรือมีตัวหลักทรัพย์ทั้งค้ำประกันเดียวกัน
ใช่ ครับ
นะคะ
อืม
ซึ่งเผอิญแบงก์ชาติเขาได้ไป track ตัวเนี้ย แล้วก็เขาเห็นว่าสัดส่วนของสินเชื่อรวมบวก top up เนี่ยมันมีสัดส่วนมากขึ้นต่อเนื่องนะคะ
อืม
แถมคนที่กู้บ้านตั้งแต่สัญญาสองขึ้นไปเนี่ยก็มีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
สิ่งที่เขา concern ก็คือเขา concern คุณภาพของตลาดสินเชื่อ
อืม
ในระยะยาวว่ามันกำลัง
อืมๆ
lead ไปในทิศทางที่คุณภาพด้อยลงหรือเปล่า
เขากลัวจะเกิดฟองสบู่ใช่ไหม
นะคะ ใช่ บวกกับมันเป็นตัวผลักดันทำให้ราคาที่อยู่อาศัยนี่มันสูงขึ้น
อืม
แล้วมันทำให้คนที่ต้องการจะซื้ออยู่จริงเนี่ยจับต้องได้ยากขึ้นใช่ค่ะ
ซื้อไม่ได้ ราคามันไปไกลเกินใช่ไหม
มันไปไกลเกิน สิ่งที่เขาทำก็คือพยายามดูแลให้ตลาดนี้เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม
อืม ครับ อ่า นี่คือเจตนาโดยตรงของแบงก์ชาติเลยนะครับ
เจตนาโดยตรง
ทีนี้ขอขยับมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ทาง อี ไอ ซี ประเมินว่ามาตรการ LTV เนี่ยจะกระทบต่อผู้ประกอบการเยอะไหม จะโดนหนักจะโดนเบาแค่ไหนครับเนี่ย
สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วผลกระทบหลักที่ผู้ประกอบการจะเจอก็คือ
ครับ
อุปสงค์หรือ demand ของการซื้อบ้านเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวลงหรือ delay เหมือนเลื่อนในการซื้อเพื่อจะเตรียมตัวเก็บเงินดาวน์ให้พร้อมหรือเพียงพอต่อมาตรการ LTV ใหม่ตัวนี้
ครับ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องบอกนิดนึงว่าตัวมาตรการ LTV ใหม่ตัวนี้มันมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อืม เออดีครับ ดีครับ
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วหลักของการเปลี่ยนแปลงประเด็นสำคัญของมาตรการ LTV เนี่ยมีอยู่สามส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนแรกก็คือวงเงินสินเชื่อที่ใช้พิจารณาเนี่ยแบงก์ชาติเขาขอรวม top up เข้ามาด้วยนะคะเป็นวงเงินสินเชื่อที่ให้ทั้งหมดรวมสินเชื่อ
อืม
top up ขึ้นมานะคะ
ครับ
สอง เขาปรับเพดาน LTV นะคะจากเดิมที่บอกว่าอยู่ที่ร้อยโดยที่ไม่นับรวม
อืม
top up เนาะ
ครับ
เป็น แปดสิบถึงร้อย
อืม
ซึ่งรวม top up แล้วด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่าต่อไปนี้เราจะไม่มีการให้สินเชื่อที่มี LTV เกินร้อยแหละ ซึ่งถามว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยมันแตกต่างกันตามอะไรนะคะ
ครับ
สิ่งที่แบงก์ชาติใช้พิจารณาก็คือจำนวนของสัญญากู้มีมากหรือมีน้อยยิ่งถ้าสัญญากู้ยิ่งมาก
อืม ครับ
ว่าง่ายๆผู้ซื้อต้องเตรียมเงินดาวน์มากขึ้น จากเดิมที่อาจจะไม่ต้องมีเลยก็ได้ยิ่งราคาบ้านสูงก็จะต้องมีเตรียมเงินดาวน์ค่อนข้างสูง
ใช่ ครับ
โดยเขากำหนดอยู่ที่ราคาถ้ามากกว่า สิบ ล้านเนี่ย
ครับ
LTV ที่เขากำหนด limit ไว้เลย ก็คือสำหรับสัญญาหนึ่งกับสองเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสัญญาสามก็
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็นั่นก็หมายความว่าก็ต้องเตรียมเงินในการที่จะมาซื้อบ้าน
ครับ อา ครับ
แตกต่างจากในอดีตที่อาจจะไม่ต้องมีเงินเลยก็ได้
อา ผู้ประกอบการที่ทำแนวสูงนะครับน่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าที่เน้นทำแนวราบใช่ไหม
ค่ะ พูดอย่างนั้นก็ไม่เต็มปาก <laughs> เพราะอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
มันเป็นการกำหนดมาตรการที่กำหนดต่อผู้กู้ทุกประเภทเนาะ
อา
ซึ่งในกรณีของกู้บ้านเดี่ยวเนี่ยในอดีตก็
ครับ
top up ว่าง่ายเกินร้อย
อา
แต่ปัจจุบันไม่ได้ละต้องได้แค่ร้อยโดยยิ่งถ้าคนที่ซื้อบ้านแบบทาง
ครับ อา
อี อี ซี เรียกว่าอัปเกรดบ้านนะคะ
อืม
มันเป็นเทรนด์ปัจจุบันของคนน่าจะเป็นยุคของคนที่เพิ่งเริ่มทำงานตอนแรกๆที่ช่วงแรกก็จะซื้อคอนโดก่อน
ครับ ครับ อา
อ่ะแล้วก็ผ่อนคอนโดไป
ครับ
อ่ะสามสิบปี
ครับ
พอถึงเวลานึงเริ่มขยายครอบครัวก็จะขยับไปซื้อบ้าน
อา ครับ
แต่คอนโดยังผ่อนอยู่
อา
พอซื้อบ้านหลังที่สองปุ๊บจากเดิมที่อาจจะซื้อบ้านเนี่ยด้วยการที่ไม่ต้องวางเงินดาวน์เลยก็ได้หรือวางเงินดาวน์แค่
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ต่อไปต้องดาวน์มากขึ้น
ก็ต้องดาวน์มากขึ้นใช
อา โอ่เค
ก็ต้องเตรียมเงินในการดาวน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มแนวราบอย่างที่บอกไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้รับผลกระทบ
ท้ายสุดครับทาง อี ไอ ซี หลังจากสะท้อนภาพให้เราเห็นถึงแนวโน้ม สาม ไตรมาสที่เหลือปีนี้ปี หกสอง ของกลุ่มอสังหานะครับ แล้วก็อธิบายได้ชัดเจนเลยเรื่องผลกระทบที่เกิดจากมาตรการ
ค่ะ
LTV เนี่ยจะมีอะไรฝากไปยังผู้ซื้อคุณผู้ฟังของเรานี่แหละนะครับ ผู้ซื้อที่เป็นคุณผู้ฟังหลักของเรานี่แหละ ในการปรับตัวรับมือกับมาตรการนี้ยังไงบ้างครับ คุณนพมาศครับ
สำหรับผู้ซื้อเองเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเงินดาวน์เนี่ยมากขึ้นหน่อย ไม่ได้หมายความว่าเราซื้อบ้านไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าเรายืดเวลาในการที่จะซื้อบ้านเนี่ยออกไปโดยการเตรียมพร้อมในการเก็บเงินดาวน์ของตัวเองมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ อ่า
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ เตรียมเรื่องของ performance รายได้ของตัวเองให้ดี เพราะว่าแบงก์เองเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยแบงก์ก็ค่อนข้าง concern โดย overall ของทุกแบงก์นะคะ
ครับ
ก็ค่อนข้าง concern บวกกับเกณฑ์ใหม่ที่มาเนี่ยก็จะทำให้แบงก์เนี่ยอาจจะพิจารณาการให้สินเชื่อที่จะบอกว่ายากขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้สักทีเดียวเพราะจริงๆแล้วมาตรการการให้สินเชื่อของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพียงแต่มันมีเกณฑ์
ครับ อืม
LTV เข้ามาเข้ามามากขึ้นทำให้แบงก์จะต้องพิจารณาตัวนี้มากขึ้น
ครับ อืม
สิ่งที่เตรียมได้ก็คือเตรียมเงินของเราแล้วก็เตรียมโปรไฟล์ของเราเนี่ยในการที่จะมายื่นกู้เนี่ยให้ดี
อา อา เอาละครับ ท้ายสุดสัญญาณฟองสบู่ในอสังหาบ้านเราเนี่ยยังไม่มียังมองไม่เห็นใช่ไหมครับคุณนพมาศ
ถ้าสำหรับคำว่าฟองสบู่เนี่ยเรายังคงมองไม่เห็นนะคะจริงๆแต่ถ้าถามว่าในบางพื้นที่เนี่ยเกิดความเสี่ยงของอุปทานส่วนเกินน่ะมีอยู่บ้างไหมมีอยู่บ้างในบางพื้นที่นะคะแต่โดย overall แล้วก็ยังคงมีภาวะเสี่ยงตรงนี้อยู่ถ้าจะสะท้อนจากหน่วยเหลือขายที่อยู่อาศัยในกรุงเทพและปริมณฑลที่ยังทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการต่อเนื่องอยู่นะคะ
ยังห่างไกลนะ ครับ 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 คือบางพื้นที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ฟองสบู่โดยรวมยังไม่เห็น เอาละครับนะครับ
ใช่ค่ะ
คงได้อัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับอสังหาจากทาง อี ไอ ซี เป็นระยะระยะ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ คุณนพมาศครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณนพมาศ ฮวบเจริญ นักวิเคราะห์อาวุโสจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มาคุยให้เราฟังนะครับ ถึงมาตรการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย หรือ LTV ที่มีผลกระทบต่อกลุ่มอสังหา และการซื้อที่อยู่อาศัยอย่างไร มีมาฝากกันในวันนี้ครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สุขภาพดีเต็มแม็กซ์กับข้าวกอขอสี่สิบสาม ขนาดใหญ่ ห้า กิโลกรัม ที่ Max Value นะครับ พิสูจน์แล้วกับคุณภาพและความนิยมในข้าวกอขอสี่สิบสาม ตราเกษตร ข้าวกอขอสี่สิบสาม พันธุ์แท้ ที่มีดัชนีน้ำตาลปานกลางค่อนข้างต่ำ เป็นประโยชน์ต่อผู้ดูแลสุขภาพที่ต้องการคุมระดับน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวานและโรคไต วันนี้พร้อมเสิร์ฟในขนาด ห้า กิโลกรัมแล้วที่ Max Value ให้ท่านมีสุขภาพดีในราคาประหยัดยิ่งขึ้นเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อถุงเท่านั้นนะครับ เพราะตราเกษตรเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง วันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล สนับสนุนโดยปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน